ฟังให้ตรงนี้ให้เข้าใจนะพี่จะได้ไม่แบบว่าหลงทางนะครับ คือพระเยอะพระน้อยไม่เกี่ยวนะครับ อยู่ที่หน้าพระนะครับ ถ้าเป็นสไตล์พระย่อยคือพระย่อยของผมของผมคือก็คือพระแท้ที่ไม่มีราคาเลยพระกฐินพระป่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็พระเก๊อย่างเงี้ยถ้ามีจำนวนเยอะๆเงี้ยผมจะตีเหมาเป็นราคาให้ได้นะครับ ถ้ามีราคามากกว่าสามร้อยบาทขึ้นไปในกรณีเป็นพระแท้ ผมก็จะหยิบแยกและเคาะเคาะเป็นองค์ๆให้นะครับ คือที่ว่าพี่เห็นกันเยอะๆเยอะๆแล้วว่าเฮ้ยกดหรือเปล่าซื้อกดเลยคือมันเป็นพระเกพระย่อยถ้าอยู่ในวงการพระ จะรู้นะครับว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกพระเกพระย่อยมันจะไม่มีราคามันจะซื้อเป็นองค์ให้ไม่ได้นะครับที่ผมซื้อให้แต่ผมดันราคาให้พีคๆมากเลยนะถ้าเป็นคนเล่นพระเขาจะรู้นะครับบางคนไม่รู้เฮ้ยพระเยอะพระหลวงพ่อนี่ก็เท่าไหร่แล้วถ้าพระมันแท้มันก็ได้ตังค์นะพี่ถ้าพระไม่แท้ก็ มันก็ไม่ได้นะผมก็บอกเจ้าของแล้วนะคือว่าพระไม่แท้บางคนเขาก็เช็คมาก่อนแล้วว่าพระเขาไม่แท้เขารู้แต่เขาไม่ได้พูดในในเวลาผมไปอ่านวิดีโอมาเมื่อกี้ก็มาด่าอะไรเงี้ยครับคือผมก็ไม่ได้อะไรเนาะแต่ว่าคืออธิบายให้ฟังให้เข้าใจนะเพราะโลกนี้ตอนนี้ปัจจุบันมันไม่ได้เป็นแบบว่ามาขายหลุดขายหลงแล้วนะพี่อินเทอร์เน็ตนี่ search กันเน็ตไหม้แล้วนะครับทุกวันนี้ กว่าจะมาขายได้แต่ละอย่างบางทีพระหลักที่มีราคาก็ส่งขายเซียนใหญ่กันหมดแล้วนะครับก็ประมาณนั้นบางคนเนี่ยมีพระเยอะแบบนี้และเป็นพระแท้ที่มีราคามากกว่าสามร้อยขึ้นไปสามร้อยบาทขึ้นไปเนี่ย พี่เห็นที่เวลาผมไปเออบ้านประตูน้ำไหมมีนิดเดียวนะซื้อไปแปดแสนกว่าบาทนะครับพระมีแค่สองตู้เองสองตู้แบบ ประมาณร้อยกว่าองค์อะซื้อไปแปดแสนกว่าบาทนะครับอันนั้นคือพระแท้ที่มีราคานะและบางบ้านที่ผมไปซื้อแบบหลักหลายๆแสนหลักล้านบางบ้านเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปผมก็มาเปิดเผยให้ไม่ได้นะครับเพราะบางทีเขา เป็นคนที่แบบว่ามีชื่อเสียงอะไรเงี้ยบางทีเขาไม่อยากให้ให้ ให้รู้อะครับผมก็เลยทำอาคลิปไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับได้แต่ซื้อแล้วก็ออกมาเงียบๆบางทีมันอัดคลิปให้ดูไม่ได้บางทีคลิปหลักหลักแบบซื้อหลักล้านหลักเจ็ดแปดแสนเก้าแสนเนี่ยมีเยอะมากแต่มันอัดคลิปให้ดูไม่ได้ไงพี่มันอัดคลิปได้แบบบ้านอย่างเงี้ยเขาบางคนถ่ายได้นะครับแต่ไม่เปิดเผยหน้าถ่ายหน้าผมอยากบอกให้ถ่ายผมหน่อยบางทีผมก็อยากออกกล้องอะไรประมาณนี้ผมก็ถึงถ่ายนะครับอันนี้อธิบายเข้าใจคร่าวๆนะโอเคสำหรับนี้ก็พอประมาณนะครับใครมีพระอยากจะขายผมผมยินดีรับเช่านะครับตั้งแต่หลักสิบยันหลักล้านนะพี่นะไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระผงพระบูชาเครื่องรางพระยันนะครับเครื่องเงินทองเคหน้าทองคำกุมารนางกวักนะครับผมอ่า คือใครอยากจะขายพระผมเอาพระทั้งหมดมาวางรวมกันถ่ายเป็นภาพรวมส่งมาแล้วเดี๋ยวที่เหลือว่ากันผมจะไปหาเรือพี่มาหาเรือให้ส่งพระมาขอดูหน้าพระเป็นหลักนะครับได้เสียมากกว่าห้าหมื่นบาทขึ้นไปเดี๋ยวผมไปแน่นอนครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า ห้า ห้า แปด เก้า ศูนย์นะครับ ไอ ดี ไลน์ แอท เอ โอ ที สาม แปด หก ห้า นะครับเพจพระบ้านทั่วไทยนะครับช่อง YouTube ช่อง TikTok นะครับโอ๊ตช่อง YouTube โอ๊ตสถิต fc ช่อง TikTok พระบ้านทั่วไทย fc นะครับคลิปเต็มๆเนี่ยผมจะลงอยู่สองช่องนี้แล้วก็หน้าเพจพระบ้านทั่วไทยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมร้านผมตั้งอยู่หมู่บ้านอิตานีพาร์คห้าเส้นสามสามสองแยกเจนะครับอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเปิดร้านเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนถ้าวันไหนปิดร้านผมจะโพสต์บอกหน้าเพจว่าวันนี้ผมไปซื้อพระที่ไหนอะไรยังไงนะครับก็จะบอกหน้าเพจนะครับกดติดตามไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ